ที่วัดสันมะเกี๋ยง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ สิบเอกวิสูตร สุวรรณโกศล นายกเทศมนตรีตำบลสำราญราษฎร์ อำเภอดอยสะเก็ด เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีอัญเชิญเทียนพรรษา พระราชทานจากเทศบาลตำบลสำราญราษฎร์ ถึงวัดสันมะเกี๋ยง คณะช่างฟ้อนต้อนรับ โดยสภาวัฒนธรรมอำเภอดอยสะเก็ด นำช่างฟ้อนในหมู่บ้านต่างๆ ฟ้อนต้อนรับเทียนพรรษา พระราชทาน โดยมีช่างฟ้อนจำนวน 75 คน นายกเทศมนตรีตำบลสำราญราษฎร์ ประธานในพิธีนำขบวนเข้าไปภายในวัด พอเดินทางมาถึงภายในศาลา จุดธูปเทียนบูชารัตนตรัย ตามด้วยพิธีเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี บูชาพระรัตนตรัย